เราปกปิด
เฉพาะปัจจุบันเนี่ยปัญหา
พูดตรงๆคือเราปกปิด ปกปิดการใช้เงิน นะครับ เราปกปิดการใช้เงินเพราะการใช้ที่ไม่ลงบัญชีถือว่าปกปิดการปกครองแล้วพระลูกวัดก็จะไม่ระแวงเราครับบางครั้งเพราะอะไรครับ ข่าวที่ชาวบ้านรู้เนี่ยชาวบ้านไม่ได้รู้เองเนี่ยรู้จากพระลูกวัด พระลูกวัดเนี่ย เป็นอะไร เป็นนก <laughs> ก็เรียกอะไร เป็นไส้ศึก พระลูกวัดเนี่ยเป็นไส้ศึกกับเจ้าวาด เอาข่าวการใช้เงินของเจ้าวาดเนี่ยไปบอกชาวบ้าน ชาวบ้านก็ระแวงแม้แต่ตัวเองก็เหมือนกันยายมันมีปัญหาเรื่องเงิน พอมีปัญหาเรื่องเงินสอบทีไรเจ้าวัดผิดทั้งหมดนะครับผมไปสอบมาหลายวัดแล้ว เจ้าวัดผิดอย่างเดียวเลยเพราะผิดเรื่องเงินแล้วความไว้ใจมันก็ไม่เกิดมีทางเดียวไม่หนีก็ลาออก นะครับไม่หนีก็ลาออกแค่นั้นเอง
นี้นะครับเรื่องงานปกครอง
อันนี้คือเรื่องผมอยากฝากเจ้าวาดไว้ว่า ให้ช่วยสะสางปัญหาภายในวัด นะแม้แต่ตัวเองก็เหมือนกันยายมันมีปัญหาเรื่องเงิน พอมีปัญหาเรื่องเงินสอบทีไรเจ้าวัดผิดทั้งหมดนะครับผมไปสอบมาหลายวัดแล้ว เจ้าวัดผิดอย่างเดียวเลยเพราะผิดเรื่องเงินแล้วความไว้ใจมันก็ไม่เกิดมีทางเดียวไม่หนีก็ลาออก นะครับไม่หนีก็ลาออกแค่นั้นเองอันนี้คือเรื่อง
ท่านจะไม่พาลูกวัดนะท่านไม่ได้เป็นอาจารย์ท่านจะดึงผมพ่อยังอยู่สูงกันที่ท่านจะลงมาแล้วผมจะบอกไว้ให้อยากเอามาอ้างมาอ้างไม่ใช่ มันไม่ใช่รู้เปล่า ตัวกิเลสของท่านครอบงำตัวอิจฉาริษยารู้ไหมไม่พอ ไปโพสต์ท่านได้ไง อย่าจะหัวงอกอยู่แล้ว ตัวกิเลสครอบงำอีกโถทุเรศเหลือเกิน ถ้าไม่พอใจท่านก็ย้ายวัดอื่น ไม่เลยโพสอย่างนี้ ท่านยังอาศัยทุกทุกหัวนอนยังอาศัยกินข้าวอยู่ที่นี่ท่านจะไปโพสอย่างนั้นไม่ได้ เออก็หลวงพ่อหลวงปู่ท่านเขาไปอยู่กับท่านนู่นไปอยู่วัดนู้นไป ไม่ใช่เป็นแบบนี้ อาศัยที่ทุกหัวนอนเอ่ยอาศัยข้าวบาตรต้มบาตรกินเอ่ยมาโพสแบบนี้อีกทุเรศว่ะ ให้เด็กมานับถือดีกว่า ท่านผมเห็นท่านปฏิบัติแบบผมผมว่าท่านสุดยอดแล้วล่ะ จริงๆแต่ท่านมาทำนี้ท่านหมดเลยไม่อย่าปฏิบัติที่ดีกว่าจริงๆ เอ้ยผมเนี่ยเออเอ้ยบางพันแก้ปฏิบัติดีเว้ยเฮ้ย เช้าสายบ่ายเย็นท่านมาทำแบบนี้ท่านหมดเลยอ่ะ ไม่เหลืออะไรเลย ผู้อยากปฏิบัติซะเลยดีกว่า ไอ้สำนักเฟซบุ๊กยังลบทิ้งไปเถอะจริงไม่มีประโยชน์ ไม่ได้สร้างสรรค์วัดอะไรเลยมีแต่ทำให้วัดชิบหาย โอ้โหทุเรศ แก่กะโหลกกะลาอย่างนี้ละ
ทำให้เรา ให้เราทำอีกข้อหนึ่ง อดทนเข้าไว้ คืออดทนทำจิตในสิ่งที่มันตกอดทนทำตัวกระทำ
ควายไม่รู้จะบอกควายอะ
และข้อที่สาม
เจ็บมือแล้ว
เมื่ออดทนได้แล้วทำไง พิจารณาถึงสิ่งที่ปรุงแต่งจิตและ ตัวเราหรือกายของเรานั้นว่าเป็นคุณหรือ ถ้าเป็นโทษทำให้เกิดความเดือดร้อนที่บอกว่าถ้าอยากเป็นคนก็อย่าเบียดเบียนใครก็ ใช้หลักการสามข้อเนี่ย เข้ามาต่อสู้กับเรื่องของอารมณ์และตัวกระทำก็จะทำให้เรานั้นค่อยๆมีเวรมีกรรมมีน้อยลง เพราะเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จักใช่ไหมว่ากายของเรานี่มีกรรมวาจามีกรรม ทิฏฐิหรืออารมณ์ที่ปรุงแต่งจิตนั้นมันเป็นอารมณ์กรรมเราก็ไม่เข้าใจหรอก แต่เรามาเข้าใจจากลักษณะและสิ่งที่กรรม ว่าอารมณ์เราเราว่าก็อยู่ใจความ
พร้อมศึกกันนะ บอกให้ทำอะไรแต่อย่าให้วัดเสียหาย
กรรม
โอ้โห
กรรมมันเป็น
ผมว่าพร้อมศึกนะ
จำมัน
ผมก็ยังมีบ้านมีที่ซุกหัวนอนนะ
เป็น
ผมบอกไว้ให้
ลงนรก เป็นคนมาเสียสี
ท่านท่านอย่าไปทำอย่างนี้เลยจริงเถอะ
เป็นคนที่จงวิจารสารพัดอย่าง
อาศัยยังกินข้าวที่มีอยู่ยังมีที่ซุกหัวนอนอยู่อย่าไปทำให้วัดเสียหายเลย
กรรมเนี่ย
ทุกวันนี้ทุกวันนี้จะแย่ตายหาอยู่แล้ว
สารพัดที่จะมีสังขารมีรูปแบบมีลักษณะอย่างที่เราเคยพบเคยเห็นอย่างเนี้ย แต่เราไม่เข้าใจเขาเอง
ผมว่าพร้อมศึกเสมอนะผมบอกไว้ให้
คนนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคนนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้ เพราะเหตุจากเราไม่รู้จักกรรมเลยเราก็ไม่เข้าใจรูปสังขารกรรม แต่นี้เมื่อเราเข้าใจรูปสังขารรูปสังขารกรรมเราก็กลัว เพราะถ้าเขาให้เราตาบอดอ่ะกรรมมันปรุงแต่งให้เราตาบอดมาตา แต่ถ้าเราตอบว่าตาบอดก็ลงตาเดินมาติดที่ว่าเป็นคนอะไรบ้าง จะตกมันหมดหรือเปล่า เราไปดูคนตาบอดมา ความแต่ ของแล้ว ก็มันแต่ เรานี้ มันเกิดจากเราเกิดในชาติ มันก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิด
แก่ป่านนี้ไม่มีความคิดอีกเหรอ เขาทำให้วัดดีขึ้นไปทำให้วัดชิบหายมึง แหมทำเพื่ออะไรผลประโยชน์ส่วนตัวไง
ลงอีกแล้วเหรอ
ไอ้
ใจเย็นพี่ใจเย็น
แหม มันต้องไต่ให้ล้มนะกูสาวไม่อยากจะยุ่งแล้วนะ ไอ้เหี้ยอยากก็เฟซบุ๊กเฟซเฟซ เปิดสมัครสมัครงานเฟซบุ๊กคุยมานี่หรอสมัครงานเฟซบุ๊กโหย ไอ้เหี้ย แก่ป่านนี้ไม่มีความคิดอีก มึงกินข้าวทุกวันเนี่ยกินข้าวที่วัดไหม ฮะ
รื้อกุฏิลงมาเลยสิ รื้อกุฏิลงมาเลย
กินข้าวที่วัดอยู่แท้ๆยังยังไงคุณสถานที่อีก นะ
รื้อกุฏิลงมาเลย
ที่นี่เป็นอะไรนะ
แม่ไม่มีที่อยู่
เนี่ย ไอ้เหี้ย กูทำเพื่อวัดเลยทำเพื่อไอ้ ไอ้
เอาน้ำมันก๊าซราดเลยเผา
แหมไอ้สัตว์ไอ้คีย์บอร์ดไอ้มันแน่ กูสาไม่อยากจะยุ่งก็นะ
น้ำมันก๊าซราดเผาเลยค่ะ
กูว่าบ้านไม่อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปแบบแหม
รื้อกุฏิมันลงมาเลย
กูบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูกูทำกูทำเพื่อวัดไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยไอ้เอาเฟซบุ๊กไอ้คีย์บอร์ดไอ้ ไอ้หน้าเขา บอกหัวล่ะ ไม่ได้ว่าดีไอ้เหี้ย
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ เวลาประมาณ สามโมง ห้านาที
ห้องใจเนี่ยละลงมาข้างล่างได้นะ ลงมาหรือจะเอาลูกชายมาก็ได้
ไปเถอะหลวงพี่ไปเถอะไปเถอะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่ว่าโพสต์มันโพสต์ดีโพสต์ให้รัฐเสียหายโพสต์มันป่วยอะไรอยากรู้เหมือนกันแกให้เด็กนับถือเถอะเชื่อผมเถอะ อย่าให้เด็กมันเตะเลย เพื่อประโยชน์อะไรขึ้นมาโพสต์อะได้ได้อะไรขึ้นมา
ผมผมโพสต์เรื่องอะไร
ฮะ
ผมโพสต์เรื่องอะไร
เรื่องของเรื่องลิงพวกพี่อะไรอ่ะกูทำพวกวัดไม่ได้ทำพวกมึงเห็นแก่ตัวมึง ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านยอมรับไหมว่าท่านไล่ผมออกจากวัดต่อหน้าเจ้าอาวาส
มันไม่เกี่ยวเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกัน หุบปากอย่าพูด
อ้าว
คนละคนละกรณี หุบปากไว้
ก็มันรูปอันเดียวกันนะมันรูปตรงนั้น
เฮ้ยไอ้เกี้ยที่นี้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรเล่า
ก็กล้องมันจับอยู่ว่า ก็กล้องมันจับอยู่ภาพมันออกมาอย่างนั้นนะ
เธอ เป็นผู้ชายตอแหลมากรู้ป่ะ คือพวกวงการนักเลงเขาเรียกลูกกะหรี่แบบเนี้ย พวกวงการนักเลงนะเขาไม่ได้ลูกผู้ชายหรอก
ให้ ให้เจ้าอาวาสประชุมทั้งวัดเลยไปเรียกเลย
ไม่ต้องไม่ต้องมาประชุมหรอกเขาเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อพวกคนจังไรคนเดียวเหรอประชุมอ่ะ อยู่ไม่เคยสร้างสรรค์หรอกอยู่ทำลายวัดไอ้เหี้ยอยู่เหี้ยอะไร โพสต์เพื่อได้อะไรขึ้นมาโพสต์วัดเสียหายโพสต์อะไรขึ้นมา มีก็สร้างสรรค์ให้วัดดีขึ้นแต่นี่ทำให้วัดเสื่อมเสียแดกข้าววัดอยู่แท้ๆ แล้วบอกโอ้หลวงพ่อใช้ผมมาอย่าอย่าดึงแกมาเอื้อมแกอยู่สูงเกินกว่าที่ท่านจะเอื้อมแล้วบอกไว้ให้เอะก็อ้างอ้างอ้างไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยหลวงพ่อใช้ผมมาให้ตบปากคนเนี่ยหลวงพ่อก็ใช้มาผมไม่ดีแล้วแล้วอยู่อ่ะให้ตบปากให้เตะปากบางที หลวงพ่อใช้มาเนี่ยผมก็ยินเขาผมยินก็เล่าอยู่เนี่ย ทำที่อะไรแม่ไม่เคยนึกถึงวัดไม่นึกที่ลูกหัวนอน แต่การจะเป็นเจ้าวาดใช่ไหม หรือไง
หลวงตากลับกุฏิค่ะ
อ่า
หลวงตาที่กลับกุฏิค่ะ เดี๋ยวเลือดกระเด็นใส่ค่ะหลวงตากลับกุฏินะคะ
ที่ไอ้บัญชีตรงนี้มันสำคัญที่บัญชีตรงนี้
เอาไอ้นี่เราไม่เกี่ยวเขาเราเป็นพระลูกวัดเราจะ
เอ้า ก็บอกเงินมันเข้ามาท่านบอกไม่เข้าอ่ะ
เรื่อง อะไรไม่เข้า
แล้วเงินมันเข้ามาตั้งกี่ล้านน่ะ
อะไรไม่เข้า
ไอ้เงินเนี่ยมันเข้าบัญชีเนี่ยธนาคารเนี่ยมันกี่ล้าน
ถึงไม่เข้าไม่เข้าไม่เกี่ยวอะไรกับเราเราเป็นพระลูกวัด
เอาไม่เกี่ยวไงก็ก็บอกว่าไม่ได้พูดผมก็เสียหายสิ
เสียหายอะไร
ท่านบอกกับผมว่ามีเงินสองล้านแล้วผมไปไปพูดแล้วท่านบอกผม ทำไมไม่ปรึกษาท่าน ท่านไม่ได้พูดสองล้านแล้วท่านพูดแล้วท่านบอกไม่พูดแล้วผมก็เสียหายสิอาจารย์กดเสียเงินไปสองล้านกว่า
ก็เรื่องที่เขาจบเรื่องต้องนานแล้วอะไร
เอาเรื่องนั้น
โพสกันอีกอะไร
เอางี้กว่าหลวงพี่นะถ้าท่านลาออกตรงนี้ไปจบเลยผมลบทิ้งหมดเลย
แล้วออกไปได้ยังไงอ่ะ
ก็
ทุกวันนี้ท่านกินข้าวที่ไหนอ่ะเขาหาท่านกินหรือเปล่า
ท่านทำผิดไหมมันนะครับท่านผิดไหม ท่านรู้ไหมว่าท่านมีหมายศาลออกมาเรียกมาแล้ว
ทำไมไม่มาที่หมายสาร
ผม อ้าว ผมจะเงียบอยู่แล้วเราดูที่น้องชายเขาไหมไอ้พงษ์ว่าไงล่ะเล่นผมตลอดไง
อะไรนักศึกษา
บอกเลยสำนักพุทธบอกเลยว่าที่ได้ผมอะ โมฆะให้เขามาพูดแล้วมันจบแกยังไม่พูดเลยไม่กล้าพูดเลยอะ ก็บอกเออบอกเอาทางผมบอกจบ สำนักพุทธโทรบอกโทรมาแล้วก็บอกให้เริ่มจบเอาที่ก็บอกจะขอโทษจบแล้ววันที่สี่มันครบสี่ปีผมบอกก่อนวันที่สี่อ่ะท่านยังไม่กล้าขอโทษเลยอ่ะว่าท่านผิด
ไม่จะขอผมโพสอะไรนักหนาก็ไม่รู้จะกินข้าวอาศัยอยู่พวกหัวนอนอยู่อย่างนี้กันกันโอ้โหนี่เดี๋ยวรอให้ผมช่วยก่อนนี่ผมจะถึงอยู่วัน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 ที่กัน
แม้ทางคิดตีว่าหลวงพ่อทำให้เขาขนาดไหนหลวงพ่อหลวงพ่อตัวเวกอ่ะ
ท่านท่านท่านอยู่สูงเกินกว่าที่จะจะเอาไปไปเปรียบแล้วอย่าอย่าไปเปรียบมาเลยอย่าอย่ากินข้าวต่ำ
รู้ไหมว่าน้องชายเขาด่าหลวงพ่อว่าไงอ่ะด่าไอ้พุ่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโกงอ่ะ ลงเฟซด้วย ลูกศิษย์เขานั่นทุกคนน่ะเนี่ยเขามาเนี่ย ไปด่าได้ไงท่านให้มาทุกอย่างอ่ะ ไปด่าได้ไงดอกเฟซว่าไอ้เหี้ยโกงเงินหกล้านเจ็ดล้านนู่นไปนู่นน่ะ
มันมากจบไปได้แล้วเรื่องไม่ใช่อะไรนักหนาไม่รู้อะไรคือผมเอ๊ะเขาส่งมาให้อ่านเอออะไรวะเนี่ยขนาดนี้เหรอเนี่ย
มันจบยังไงเรื่องมันตั้งนานผมก็ยังมีก็ยังโดนว่าผมโกงแล้วไปพูดกับใครว่าผมโกงไอ้เงินห้าล้าน
เขาเขาไม่เคยไปพูดอะไรเราผมรู้ เราร้อนตัวไปเองอ่ะ
รอก็ก็ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาสอบไปแล้วผมไม่นั่นแล้วตอนนี้ผมก็เฉยตั้งคนตั้งเฉยแล้ว ถ้าท่านยอมนะถ้ายอมลาออกเรื่องไปก็จบเลยผมก็
จะให้เราออกได้ยังไงแล้วใครมาเป็นอะไรเป็นเป็นแทนป่ะล่ะ เป็นแทนเปล่า
ผมเป็นได้ยังไงอ่ะ
อ้าวแล้วให้ท่านออกได้ไงอ่ะ
ผมเป็นได้ยังไง
ไม่ใช่ให้ให้เราเราออกได้ยังไงอ่ะ
เอ้าก็ท่านผิดนะ
ไม่ใช่แล้วเป็นแทนไหมจะเป็นแทนไหม
มีคนก็เป็นแทนก็มีอยู่แล้วท่านท่านแจ้วก็ได้ท่านเปิ้ลใครก็ได้
ใครอ่ะ ถามถามเขาหรือยัง
หลวง เอ้า คนเยอะแยะไปคนที่ดีกว่าเขาอ่ะ
มันไม่ใช่ไปไป
เขายอมรับไว้กี่คนอ่ะเขาผ่านมากี่คนอ่ะ
ผมไม่เชื่อ
เขารู้กันทั้งวัดนั่นแหละ เอางี้ว่าท่านลองให้หลวงท่านประชุมทั้งวัดเลยเนี่ย ถ้าถ้าผ่านไปได้ผมโอเคเลย
อะไรนะ
ให้ทั้งหมดประชุมทั้งวัดเลยเขามีเรื่องจะสอบถามท่านหลายเรื่อง ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก
เราไปหาไปไปสาวเสียงเองมันไม่ไม่เป็นไม่ได้หรอกจริงเชื่อผมเถอะ
อ้าว ไม่ต้องสาวเสียงหรอกเขาถามแล้วให้อาจารย์นันตอบนั่นแหละ ถ้าตอบได้มันก็จบอ่ะ แค่บัญชีเมนอันเดียวยังให้ดูไม่ได้อ่ะ
เรื่องมันก็จบไปตั้งตั้งนานแล้วจะขุดคุยหาตะเข็บกันอยู่อีก
ก็ไล่ผมออกหยกๆก็รู้ท่านก็รู้ท่านก็อยู่อ่ะ
มันกี่ปีมาแล้ว
กี่ปีอะไรก็ถึงปีไหนอะปีหกสาม
นี่มันหกแล้วหกห้าหกหกหกห้ากี่ปีมาแล้ว ท่าน
แล้วเขายอมรับไหมว่าเขาผิดนะ
ไม่ใช่ โอ้ผมก็ไม่อยากท่านออกไปแล้วแล้วท่านกลับมาทำไมล่ะเมื่อท่านกลับมาไม่กลับมามันก็เงียบแล้วล่ะ
ผมกลับมาเพราะไอ้พงมันด่าหลวงพ่อ
มันไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่เขาเงียบตั้งนานแล้ว
ท่านจะไปเดือดร้อนอะไรเขาแล้วท่านก็อยู่เฉยๆฮะ
ไม่ใช่ ผมผมก็กินนอนอยู่ที่นี่ไม่เดือดร้อนยังไงอ่ะผมพักวัดที่นี่ผมก็บวชอยู่ที่นี่
เอาแล้วผมไม่เดือดร้อนเดี๋ยวผมก็อยู่ที่นี่
ไม่เดือดร้อนไปไปสาวหาตะเข็บไปไปลงโค้งลงเพจเพื่ออะไรอ่ะไอไอสำนักงานเฟซบุ๊กเนี่ยมันไม่สมควรทีเราจริงมันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ผมก็บอกเนี่ยเมื่อก่อนนี้ว่าสำนักงานนี่มันไม่มีประโยชน์ที่หนึ่งมันไม่ดีให้ดีเข้าวัดเลยอ่ะมันดีให้เสื่อมเสีย แล้วเขาไปอ่านไหมว่าเขาด่าหรือไม่กระดาษใจพวกโยมเขาด่าด่าเราอ่ะ
ผมรู้หมดนั่นแหละแล้วก็มีคนนอกไปหมดแล้วมันมันเป็นพยานหมดแล้วตรงนี้เขาเก็บไปหมดแล้ว
อ่า
ถ้าท่านอยู่นี่เดี๋ยวก็มีมีคน ที่นั่นมาเนี่ยที่บริษัทเนี่ยมันไม่เกี่ยวผมเลยนะ แล้วท่านหาว่าผมรายงานปปงอะไรผมไม่เกี่ยวเลย ไอ้คนเก่านี่อันนี้ว่ะเนี่ยมันอยู่กุฏิเนี่ยหน้าเหมือนท่านอ่ะผมไม่รู้นะเนี่ยกุฏิเนี่ย อีกคนอยู่กุฏิเนี่ยเขาเห็นหมดว่าทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักเขาด้วย
ใคร
ที่เขารายงานไปแกหาว่าผมรายงานไม่เกี่ยวเลย
รายงานเรื่องอะไร
ไอ้ไอ้ปปงมาสอบอะไรแกหาว่าผมรายงานไป กองปราบแกก็หาว่าผมรายงานไปผมไม่เกี่ยวเลย
เขาปรับไหน
กับที่เขามาสอบท่านน่ะ
อันนี้ผมไม่รู้
อ้าว ถ้ามันไม่ผิดเขาจะมาสอบทำไม ผมก็ยังไม่รู้หลวงอ้าวหลวงนาเจ้าก็โดนสอบก็เปิ้ลใครก็โดนสอบเป็นแถวอะผมยังไม่รู้เรื่องเนี่ยตอนแรกผมไม่รู้เรื่องนั้นไปอะ
เรื่องมันน่าจะเงียบๆไปได้แล้ว อะไรเนี่ยโอ้โห
ผมเอาสายอยู่เฉยๆแล้วก็ยังเออมีคนมายุอย่าให้ไล่ผมออก
นี่นี่นี่อยากอยากจะดังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขอลาสิกอยู่เนี่ยเดี๋ยวรอให้แกมาก่อนผมลาสิกเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดังกัน
อืมเอาก็แล้วแต่ท่านเถอะ
อ่า นี่ผมก็ขอลาสิกอยู่เนี่ยอยู่เงียบๆก็ไม่ชอบชอบอยากอยากให้ดังเดี๋ยวจะจัดให้ดังๆเลยอ่ะ มันไม่สมควรเรื่องเออแล้ววัดทุกวันนี้ก็จะแย่อยู่แล้วโควิดโยมจะเข้าไปจะแดกกันอยู่แล้วยังจะกัดกันโอ้ตาย
คงคงไม่พูดอะไรแล้วเพราะผมโดนมาตลอดนะท่านไม่โดนอย่างผมท่านไม่รู้อ่ะ
ทุกวันนี้การกินอยู่ก็จะลำบากเลยพอทนอยู่แล้ว โยมที่เขาตั้งใจมาปฏิบัติกันพอเขาได้เห็นข่าวปุ๊บเขาเขาจะคิดยังไง มันเป็นเรื่องภายในไม่ใช่ว่าเอาแบบสาวไส้ให้กากินแล้วมันไม่ถูกหรอกนะเชื่อผมเถอะ
หลวงพี่อ้วนตอนแรกผมนะผมก็คุยกับหลวงหลวงละแจ้วนะว่าเสียหายใช่ไหมก็เรามีคณะ
มันเสียหายแต่มันเสียหายอ่ะ
มาไม่เดี๋ยวสิมีคณะสอบอธิกรณ์ผมให้สอบผมทำไมไม่สอบท่านสั่งยกเลิกคณะอธิกรณ์เนี่ยถ้าถ้าสอบผมก็จบ ท่านก็โดนสอบมาแล้วท่านก็พูดให้ฟังใช่ไหมล่ะท่านก็โดนมาแล้วพระอธิกรณ์เนี่ย ผมก็บอกเอาที่มีก็สอบผมทำไมท่านยกเลิกทำไมล่ะ เพราะเรื่องตัวนี้ท่านสั่งยกเลิกผมก็ประชุมพระทั้งหมดอ่ะผมบอกงี้ท่านก็ไม่เอาท่านก็ปฏิเสธ แล้วจะว่า เอาเรื่องไปข้างนอกได้ไงข้างในมันมันไม่จบอ่ะ
มันมันก็สาวสาวใช่ให้กากินอ่ะให้ข้างนอกเขารู้ว่าโอ้โห มันไม่ใช่ว่าวัดปฏิบัติมันไม่ใช่วัดโอ้โหเงินทองเข้าเยอะ มากมายก่ายกองแล้วว่าไปอย่าง ผมก็แบบนิ่งๆแล้วนะ ผมก็รักวัดสถานที่ผมไม่ผมไม่รัก
ผมเนี่ยช่วยแกมาแต่ต้น บวชเดือนเดียวผมก็ช่วยแกมาไอ้แกอบรมบรรยงบรรยายผมทำมาตลอด ตรงคนอื่นเข้าใจผิดว่าเออพวกเดียวกับกลุ่มเดียวกันอะไรเนี่ยผมก็ยอมรับผมเนี่ยเคารพท่านแต่พอมาเจอเหมือนผมเข้าเนี่ยโอ้โหมันหมดเลยอ่ะ พอเจอแบบตรงๆหน้าอย่างนี้เลยบอกโอ้โห หลวงพ่อก็บอกแล้วให้ย้ายเมนเมนบอกมันจะมันจะทำให้วิบัติท่านไม่เชื่อจริงๆท่านเชื่อแต่มาท่านไปเชื่อไม่ชี้ผมขี้เกียจพูด พอมาย้ายแล้วมันก็มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะ เมนไปอยู่เหนือโบสถ์ได้ยังไงท่านก็บอกเขียนจดหมายมาแล้ว
ใครก็ใครก็เห็นเขาโอ้ตายวัดเป็นแบบนี้เหรอเพราะไอ้เราเนี่ยทำเสีย จริง ไอ้ไอ้โซเชียลมันไม่มันไม่มีประโยชน์ไอ้สมัครการเฟซบุ๊กเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเข้าวัดเลยนิดนึง
ผมก็ไม่รู้พูดไงเพราะหลวงพ่อเป็นคนแต่งตั้งผมเป็นเองไอ้ตรงนี้ผมทำ
โอ้หลวงพ่อแต่งตั้งเมื่อไหร่
สองพันร้อยยี่สิบเก้าผมก็ลงไปตั้งสองเที่ยวแล้ว
แล้วจะทำไมมาตั้งแต่ตอนนั้นมามามาตอนแก่เนี่ย
เอ้าเอาผมก็ทำตลอดนะ
อ้าวโธ่ มาตอนแก่นี่มาทำไม มาทำไมตอนแต่งตั้งทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ผมทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ามาตลอดนะ
เห็นเห็นมีอะไรเห็นเห็นได้ดีขึ้นมาทำไหมอะไรดีขึ้นมาไหมล่ะนี่เสียเสียไง มาต้องมาตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใช่ว่ามาตอนแก่มามาพึ่งใบบุญตาที่วัดนี่มันไม่ใช่
ผมมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดผมก็ทำมาตลอดไม่ใช่ไม่ทำนะหลวงพี่อ้วน
มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาไหมล่ะมันก็มีอะไรดีขึ้นมาเลย
เอ้า
มันมีอะไรดีขึ้นมานิดนิดนึงอ่ะ
ไปเถอะผมไม่พูดแล้วไปเถอะผมเพราะผมใครคอมเมนต์มาผมก็ไม่ตอบในตอนนั้นผมก็เฉย ใครจะคิดยังไงก็ได้ใครจะอะไรกัน
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะพูดแบบนั้นมันไม่ใช่หรอกเชื่อผมเถอะ
ออกมาจากล้นเกล้ารัชกาลที่สี่แต่พวกคุณบริหารกันได้แค่นี้เหรอ ให้มหานิกายมันดูถูกกันได้ขนาดนี้เหรอเป็นผมผมไม่ยอมนะอายเขาแต่ก็ไม่รู้สึกรู้สานี่ก็เห็นนั่งกันอยู่แล้วประชุมกันทุกสิบยี่สิบสามสิบประชุมอะไรกันอยู่อะ
อืม
น่าโมโหมากเลยแล้วกินภาษีประชาชนเงินเดือนคุณเท่าไหร่ให้กลางไว้แล้วอะตามพระราชกิจจานุเบกษาเงินเดือนคุณได้จากภาษีประชาชนเท่าไหร่
นี่ อืม
นิตยภัตอ่ะใช้คำสวยหรูเป็นภาษาพระนิตยภัตอ่ะแต่จริงมันนั่นคือเงินเดือนจากภาษีประชาชนนั่นแหละ ในราชกิจจาก็ระบุอยู่
โอ้โฮ โอ้โฮนี่
ทุกคนตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดก็มีเงินเดือนเจ้าคณะอำเภอก็มีเงินเดือนนิตยภัตเนี่ยมีกันทุกคน
ทราบค่ะ ทราบค่ะ หวังว่าชาวบ้านก็คงจะทราบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวบ้านก็คงจะได้ วันนี้เปิดโลกอีกหนึ่งโลกเหมือนกัน
เราไม่เหมือนอย่างพี่น้องสปป.ลาวเราไม่เหมือนอย่างพี่น้องกัมพูชาเราไม่เหมือนอย่างพี่น้องเมียนมานะคุณนั่นเขาอยู่ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
รัฐเขาไม่ได้มา support แต่เราเนี่ยรัฐ
อืม
support เต็มที่แล้วคุณทำงานกันได้แค่นี้เหรอพูดกันตรงๆในขณะผมถามว่าศีลธรรมจริยธรรมคุณไปดูหัดไปศึกษาดูงานเมียนมามั่งเขาเป็นยังไงไปดูสปป.ลาวมั่งเขาเป็นยังไงแล้วมันจะมาภูมิใจโอ้ยของฉันดีที่สุดก็ดูสิพระจากกัมพูชาพระจากเมียนมาพระจากพม่าก็มาเรียนกันที่มจรมมล
อืม อืม อา
ก็คืนคิดได้แค่นี้ไง
อาๆอ๋อ
เขามาเรียนกับเราแล้วไงถามว่าเขามาเรียนกับเราแล้วเขามาเห็นพฤติกรรมของเราเขาก็เอาไปเผยแพร่ทางนู้น ไม่อายเขาเหรอ
อืม เขาไม่อายไง
คัญคือนายนพรัตน์เบญจวัฒนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.เปิดเผยว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดมีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์สินมูลค่ารวม ห้าสิบหกล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทของนายวัศวัฒน์กิตติธีรสิทธิ์อดีตผู้อำนวยการส่วนบูรณะพัฒนาวัดและการศาสนสงเคราะห์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติผู้ถูกกล่าวหาสำคัญในคดีเงินทอนวัดให้ตกเป็นของแผ่นดิน คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคำพิพากษาสำคัญในคดีมหากาพย์เงินทอนวัดที่อื้อฉาวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ศาลได้เคยมีคำพิพากษาให้จำคุกนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาแล้วในหลายคดีซึ่งรวมเป็นโทษจำคุกหลายสิบปี รวมทั้งคณะกรรมการปปช.ยังมีมติชี้มูลคดีที่นายพนมร่ำรวยผิดปกติในจำนวนเงิน สองร้อยสิบหก ล้านบาทอีกด้วย คดีเงินทอนวัดเป็นคดีที่อื้อฉาวที่สุดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อมีผู้ร้องเรียนถึงพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูงในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่มีพฤติกรรมส่อที่จะทุจริตเงินงบประมาณในการก่อสร้างและปรับปรุงวัดจำนวนมาก ซึ่งเมื่อมีการลงพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่ามีการกระทำความผิดในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ วัด ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศและมีมูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท คดีแรกที่ปปช.เริ่มต้นเข้าไปสอบสวนก่อนจะนำไปสู่การมีมติชี้มูลความผิดข้าราชการระดับสูงจำนวนมากในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่ามีความเป็นเปรตสูงมากและกำลังทำพาสปอร์ตไปเป็นเปรตในชาติหน้าคนที่บวชมาแล้วก็พยายามลดละเลิกซึ่งที่ผ่านมาก็มีการจับพระสึกไปแล้วหลายรูป ต้องติดคุกติดตารางกันไปทั้งชั้นเทพทั้งชั้นพรหมครับ
ตอนบวชเนี่ยเขาก็ให้โปรยทานนะ ตอนเป็นนาคโปรยทานหน้าโบสถ์เขาว่าสละแล้วไม่เอาแล้ว มีก็ให้ทำไมมางกมาสะสม แหม เขาถามว่ามนุษย์โสสิ ตอนจะบวชนะเป็นมนุษย์หรือ มีใจสูงพอแล้วหรือ อันนี้ใจถ้างกอย่างนี้เอาจริงๆนะเขาเรียกใจเปรต มีความเป็นเปรตสูงมาก และกำลังทำพาสปอร์ตไปเป็นเปรต ในชายภาคชาติหน้า ก็ ยังไงที่บวชมาแล้วก็พยายามลดละเลิก ไอ้ส่วนที่มันเป็น ข้าศึกต่อกิเลสต่อความทุกข์ เราไม่มีเป้าหมายอยู่ที่มรรคผลนิพพานที่เป้าหมายอยู่ที่เงินทองเนี่ย คุณทำหน้าที่ผิดเป้าหมายแล้ว ก็ขอกระชับเป้าหมายมาที่มรรคผลนิพพานให้ได้เจริญพร